เป็นสมเด็จของหลวงพ่อปู่เฮา เรียนก็เก่งกว่าหมู่ จำไว้มันเป็นที่เชิดหน้าชูตาปฏิบัติธรรมกันนี่ละนี่ละอีกที่ว่าหลวงปู่นี่ละ เป็นตัวตำรับเลยได้ได้แม่นโยมบ่ได้ย่อเพิ่น สอนไว้แต่ว่ามันบ่เข้าใจ เพิ่นพา พาภิกษุสามเณรเรียนไปศึกษาไปปฏิบัติมาได้แนวมาอบรมสั่งสอนนี่นี่นะ วัดนี่เห็นยังไม่ได้กระสร้างหัวมันสอนเฮ็ดอันนี้ละนี่เป็นหลักเนี่ย ดีก็จะไม่เห็นเอาอื่น เชิญมีออกมา ปฏิบัติธรรมตามหลักหลวงปู่มาเห็นไว้ มักจะได้ก็เฮ็ดไป เห็นผู้สูแนวก็ไม่ยากเห็นว่าเมื่อเช้าก็จะ เลิกๆก็จะย้อนซ้อน ถ้าเพิ่นนั่ง หายใจเข้าพูดโธยุบหนอพองหนอหลวงพ่อว่า ข้อหักแต่แต่ ย้อน ยังเหมือนศพมันยังรับดีเนี่ย บ่เป็นหยังไปรอด นี่หลวงพ่อว่าเรื่องไม่ออกซุ่มบ่มากคักๆกันอยู่นี่ ไอ้กระสังตอนนี้แต่นอนดอกมันว่า ซุ่มนึงก็ได้ซุ่มบ่มากก็ได้ วายเฮาเนี่ยพ่อใหญ่ ไอ้กระสังตอนนี้แต่นอนดอกมันวายเฮาหลวงพ่อเลยว่าซุ่มบ่มากมันก็นอนคือกัน นอนรอด พระเมียก็นอนเมียออกมาวัดก็นอนมันเมียมันเมียนอน ซุ่มอยู่บ้านมันก็นอนคือกันอย่ามาไหว้กูอีหนังนอนคือกัน แต่ว่านอนมันต่างกันมาเนี่ยอันนี้นอนตื่นขึ้นไหว้พระสวดมนต์ทำวัด ทำจิตใจตัวเองสงบมันต่างกันดิ เดี๋ยวจะพูดอีกแบบหนึ่งน้อยย่าย นี่เขาเขามาได้นี่จะจะม่วงม่วงนี่มันมาเนี่ยมันจะมาตั้งนี่แหละ จากบ่ายไหน ได้
เขาล้านถ้ำหาโมงเจ้าค่ะแต่ว่ามาตั้งเมื่อเช้านี่แหละเจ้าค่ะ
ห้าโมง จะกินข้าวแรงบ่
บ่เจ้าค่ะ
นั่นแล้ว มันดีจังสิหรอกมากเขาไม่ได้กินข้าวไหม ส่วนจังหวัดมันกินแล้วจะตายไปเลยเนี่ย
บ่อยากนี่ล่ะ บ่อยาก อิ่มบุญเจ้าค่ะ
สมบ่มาเดี๋ยวนี้ไม่ออกคือว่าเขาเทียนอย่างอยู่ เอา นอนไป สามโมงไป สามทุ่ม ยี่สิบเอ็ดนาทีคือว่าเขาจะเทียนอยู่ โอ้ยบ่มีบ่เบิ่งโทรทัศน์เล่นไลน์เล่นไลน์ เคลียร์เคลียร์เคลียร์ เคลียร์บ่บอกกันดอกเคลียร์อยู่หันล่ะ
เคลียร์อย่างนั้น
เคลียร์ไล่แล้ว เนี่ย
นี่คือคนสลา
ของเขาเนี่ยมาทุกประเภท นอนบ่เป็นหยังนอน
ยังมากฟัง
มันเมียกับนอนนั่นแหล้วแต่หมายังนอนว่าตลอด จะมาตีกันยังเหมือนพ่อยาย ยาย สว่าพวกพ่อมามีออกคิดคือหลวงพ่อว่าหลวงพ่อว่า ซุมบ่มาเนี่ยมันบ่ได้มาแน่นอนเห็นว่ายายว่าบ่ นี่หลวงพ่อถามเลยเนี่ยมีออกด้วยนี่ มาวัดได้ยังไม่ออก ได้มา จะบอกว่าตอบว่าได้บุญทานบ่ได้ มาวัดได้ยังได้มา ฟังเทศได้ยัง ได้ฟังเทศ อย่าไปตอบแนวอื่น สุมันบ่ได้ฟังมันบ่ได้ฟัง ไล่ไปนี่ตรงตรงเป๊ะเลยนะ เอออย่าตอบหลีกเลี่ยงไปทางอื่น มาวัดได้ยังได้มาวัด คนมาวัดมีอยู่สองประเภท หนึ่งเดินมาสองนอนมา
นอนคือที่มันเขาโล่งเนาะ
นั่นแหละมักเรียกเอาตัวผู้ชมมักอีอะไรนะ เอาทั้งสองอย่างเนาะ
ซุ่มนั่นล่ะซุ่มบ่มา
เวลามีชีวิตอยู่กับพวกผู้บนวาเนี่ยพี่นาเสนอมาเพิ่นบ่นอนนะนะ
บ่มาแล้วสิได้นอนมา
เออเดินมา เดินมาดีได้
ดี
ได้ไหว้พระด้วยตัวเองให้ทานด้วยตัวเองรักษาศีลด้วยตัวเองฟังเทศน์ด้วยตัวเองนะ ขันรอดตลอดมากมาเดี๋ยว แต่มีอันหนึ่งตัวหลวงพ่อเสียครับผู้อยู่นี่อยู่บ้านหลวงพ่อนี่เนาะ
กับโลง
อยู่บ้านหลวงพ่อเนี่ยผู้ใดตายเกินสามทุ่มมาม่นพาไปสวดหลวงพ่อบ่ไป เป็นอย่างเตรียมตัวสินอน มันมาใหญ่กันในคุณตายมันจะย่ำตายแล้วสนุกแต่อีมันคือบุหัวซาพระ ย่ำที่ทุกข์จะคอยแลนไปหาหน้าย่ำที่ตายจะคอยแลนไปหาพระ ก็ไป วัดหลวงพ่อกันเกินสามทุ่มเป็นเทวดาเลยเสียมาม่นกับพ่อไป เพราะว่าเตรียมตัวสินอน ลองมางานเดียวโยมนะอันนี้เรื่องจริง แต่กี้หลวงพ่อไปอยู่ไหมเขามาม่นหลวงพ่อมาเป็นตีหนึ่งหมาเฮาซุ่มมาม่น พาเน้นตื่นมัดเลย ปัดไปวัดแล้วซบดอยอยู่หนาวหนาวเนาะ มีโยมผู้ชายนั่งเฝ้ากองไฟอยู่สามคนขวดเหล้าสี่ขวด ตีหนึ่งตีสองแม่ หลวงพ่อมอบมอบกอดขึ้นไปแกง่วงว่าคุณหมาเขายังว่าเขาสิเหยียบข้อตรงนี้ก็น่าสนุก แล้วมันไปเห็นอย่างสามคนสี่คนนั่งกินเหล้าอยู่นั่นแหมไปให้บุญแก่คนตายคนตายยังไงถ้าคนเป็นมันก็บ่เอาบุญอยู่แล้วนั่นน่ะ นั่นสิแล้ว แต่มาคิดจังสิมันเป็นตามาแต่ได้ไม่ออกเอ้ยเนี่ยนะ หูดีตาดีแข็งแรงอยู่เป็นเป็นตามาเป็นไปเห็นกับปฏิบัติแล้วเบ้อนี่เนี่ย บ่เป็นว่าตายแล้วจังสิค่อยจังซั่นจังซี่ มาตอนหลวงพ่อมือหลวงพ่อถามอยู่ถามยอก ย้ายสนอ มักยอกยอก คนตายแล้วมากินข้าวมาเอาบุญอยู่จักมือ มาหลับส่วนบุญอยู่จักมือพะนะ ยอกตอนนี้ว่าเนี่ย ซุ่มตายไปแล้วมารับกองบุญจักมือ ตอนนี้ว่าย้าย
บ่ได้
ไม่ได้เหรอเจ้าปึกอ่ะ
สิมารับได้บ่ล่ะหลวงพ่อ
นะ
สิมารับได้บ่ล่ะยังว่าบ่มารับบ่ได้
พวกเราคนกับมา มารับอยู่สามมือ
เจ้าค่ะ
พวกเราคนก็รับเจ็ดมือซุ่มตายไปแล้วไงต้องคอยสอบมึง
จ้า จ้า
สูงสุดก็เกินหนึ่งเดือนเพราะว่าเห็นลูกมาจากนั้นอยู่สามมือ
แม่น
แต่นี่เมียตัว
แม่นแม่นความ
พอแล้วก็เกินสามมือนุ่งสุดดำมาอยู่หันเนาะ
จ้า
มิตับห่วยมันกินตาลงภาวะฉันนะ
ตายแล้ว
มาเสียลนก็นั่นเนี่ยกับใครเนาะ สามมือ อะไรก็วิเคราะห์ไปซื่อๆนี่ละก็ไม่ได้ว่ายังดอกมันบืดไม่อยากก็ได้บอกว่าอะไร อาจจะเข้าใจว่าซุ่มตายมาเอาส่วนบุญอยู่สามมือเพราะว่าเห็นลูกผู้ตายมาวัดอยู่สามมือนี่นะ วิเคราะห์ไปซื่อๆนี่ไหลแต่ใดก็ได้มันบ่ถือบ่ควรเหมือนว่า เข้าใจว่ามีอย่างได้บุญหลายก็โง่ได้กุศลหลายก็โง่หลวงพ่อเทศมาบอกอยู่ตลอดบ่แม่เทศให้มีออกได้บุญเดี๋ยวจะไม่ได้ ถ้าหลวงพ่อมาเทศบ่แม่ได้บุญบางองค์อาจจะมาเทศให้ได้ออกได้บุญ แต่ว่าเจ้ากระไรเจ้าคนยันมาเทศบ่แม่นให้มีออกได้บุญได้หยังได้กุศล กุศลคือหยังคือฉลาดฉลาดคือหยังคือบ่ปึกไหนแม่นอยู่เนี่ย เบิ่งแล้วเป็นตะปึกเนาะซุ่มนี่ก็ได้เนาะ หลวงพ่อก็สิเศร้าได้บาดมื้อนั้นก็แย่ไปได้บาดเพราะว่าเห็นพ่อครูสุเมธมาแล้วได้บาดเนี่ย ซุ่มนี่โสตายได้ซุ่มนี่ก็ได้ซุ่มผีปอบนี่ก็ได้ เป็นที่มาเปลี่ยนกันเทศมันก็จะไล่ไปนอนตัวบาดนี่ ซุ่มฟังมันบ่ได้เปลี่ยนนี่บาด
มันมาสินอนตะเว้นแท้
เจไว้ ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิฟังเทศอันคนที่ลดเลิกลาได้ มันจะจิตใจสะอาดสงบ เทศเป็นหลัก นะเทศเป็นหลัก แม่ออกขันที่ทำบุญอยู่ตลอดนี่คือบ่ปึก ถ้าผู้ใดปึกก็จะพอทำว่าเราบ่ตัวดอกมันจะว่าไปละ แต่ผู้ใดเข้าใจแล้วโอ้ฟังเทศมันเข้าใจตัวเลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่หนึ่งสองสามไม่เห็นตั้งแต่มันเป็นธรรมดาตัวได้กุศลคือฉลาดใช่ไหมฉลาดคือไม่ปึกนะ กุศโลผู้ฉลาดเนี่ยเขาบอกแปลเนี่ยนี่เนาะ หลวงพ่อพี่ตัวพี่ได้กำหนดในการทำบุญอุทิศส่วนกุศลบ้าแม่มันจะไหนนอนสนองเหตุบุญเราไปที่อุทิศส่วนกุศล มันต้องว่ากำหนดในการทำบุญกุศลอุทิศให้แก่คนนี้ตัว อันนี้กำหนดในการทำบุญอุทิศส่วนกุศลมานะ สัพผู้มีกินมะม่วง เพราะว่าเขาก็เข้าใจ เราต้องทำสองอย่าง นั่งสมาธิได้บุญฟังเทศน์ได้กุศล ตั้งใจ ถวายหลวงปู่เฮาใจเยือกเย็น มันเมื่อเฮาอยู่นี่บ่ บ่ปฏิจอบว่าบ่ได้จะออกไปบ่ออกไปสักทีนั่นน่ะ มันคือเหลียวที่จะรอทาง ที่ไว้นั่นที่ไว้นั่น ดีบ่ดีครบอื่นก็ว่าสิมาสิว่าจังได๋หมู่เจ้าว่า บาง เด็กมันออกสี่ศูนย์เนาะยายเนาะ หยอกกรุงเทพต้องมาหลวงปู่บอกหวยถูกหมดเลยตัวไหนเนาะสี่ศูนย์มันน่ะบอกแม่ไม่ใส่รอดสนอง หรือว่าผมโทษอาจารย์มายามโยมอยู่ป่วยว้ายหลวงพ่อผู้ขามาปึกเจ็บมานะ ปึกไว้จังไหนกัน พันว่าหลวงพ่อมายามมาเยี่ยมมาท่านมึงอย่าลืมด้วยสี่ศูนย์มานะ ไม่ได้ซื้อมานะ พันว่าสมมติฟังว่าหลวงพ่อมาบอกเลขสี่ศูนย์มานะ มึงอย่าลืมด้วยสี่ศูนย์ตัวเดียวมานะบอกเลย คนป่วยแต่ละมึงปึกหลายตัวอีนี่สนอก กูมาบอกตรงๆมันบ่ได้กูจะอายคนกูเลยมาฝันดูสนอกว่า แต่แต่เจ้าของก็ไม่รู้จักคืออย่าง ยาย จำได้ว่าสังโฆ ผู้ใด ผู้ใดเป็นสังโฆได้เนี่ย
จำบ่ได้ดอกเจ้าค่ะ สังโฆคือทำลาย
ผู้ทำลายกิเลส
ทำลายกิเลส
ผู้ใดเป็นได้แน่สังโฆ พาเป็นได้วะ ไม่ออกเป็นได้วะ เออเนี่ย ว่าอย่างเขาประเทศต่อไปก็ได้แสดงว่าไม่ออกเข้าใจแล้ว หลายพาเลยที่เราไปนอนมันจะมือต่อจังหวะกัน บอกว่าเขาเข้าใจแล้วนี่เนาะแต่รู้สึก สังโฆออกจากคำว่าหลวงปู่สมเด็จเรานี่แล้ว สังมาจากคำว่าสังกิเลส ข้าตัวมาจากหานะแปลว่าทำลายสังหาร สันนี่มันก็ซึ่งเลยได้ ดูก็มาสันนี่แหละ
ทำลายสังหารกิเลส
ทำลายกิเลส ผู้ใดทำลายได้บ่ไม่ออกกับเป็นสงฆ์ไหนที่หลวงพ่อบอกนี่โยโซนี่บ่เป็นหมายถึงแต่ปอปลาอย่างเดียวขอโทษ อาจจะพูดถึงพระก็ได้พระกิเลสหลายเนาะ อาจจะเป็นถึงแต่ไม่ออก โยโซสุปฏิบ่มาหาพระเลยเล่นแลไปหมด ไอ้ยกยกไม่ออกอะไรนี่เป็นวะ เดี๋ยวว่ามันเฮ็ดปฏิบัติได้มันบ่ได้จำเพาะเจาะจง บ่จำเป็นต้องมาบวชเป็นพระภิกษุณี บ่ต้องมาบวชเป็นชีจังซี่ก็ได้ หลวงพ่อว่ากันไม่ได้ออกมาบวชเป็นชีนี่หลวงพ่อก็สิหูกังอยู่ มันมาบวชหลายนี่ มันสิบ่มีผู้เอาของมาส่งหลวงพ่อ เพราะฉะนั้นมุเจ้าจะบวชขอขอร้องขอร้อง ถ้าเป็นพวกเขามาส่ง แต่ว่าไปเอง เออ เอาผู้ชายมาที่ยังไงแต่ไปตายทั้งไหนประชุมผู้ชายที่ไหน ผู้เดียวเลย
ใช่เดียว
ผู้เดียวจะไม่ไม่หมดเอง เออ ปีหน้ามีสัมภาระบาทเนี่ย ปีนี้มีผู้เดียวผมก็จะเบียดปีหน้ามีบ่
ใส่ตายหมดแล้ว
เนี่ยจะตายไปยัง อ๋อ เจ็ดสิบห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดอีกสามปีนะ
ไม่ตายนะ
ไม่ใช่เนี่ยอีกสามปี แต่สามปีพอเป็นยังอีกเพิ่มมาอีกนะ เพิ่มมาอีก เพิ่มมาอีกสิบเอ็ดปี ก็สิยืนแต่ว่าหลวงพ่อเพิ่งหนาแล้วแล้ววันนี้นี่ต้องไปร้อยยี่สิบปีแน่นอนนะตอนนี้นะเนี่ยนะแต่เราก็ตายง่ายแน่นอนละ พูดสาธุสาธุมานะ ไอ้ว่าในร้อยยี่สิบแน่นอนกับพ่ตายง่าย แต่แม่ปีไหนทั้งสี่หลวงพ่อว่าซุ่มอยู่นี่สิบ่ได้มากบ่ต่ำกว่าสิบคนเลยอยู่นี่นะ อันนี้บ่เต้า บ่ได้มากบ่ต่ำกว่าสิบอยู่ในนี่แจ้งที่เทไปล่ะ บ่กูกับมึงละไป โอ้เป็นตัวรอบบ่หลับตัวรอบ
โอ้ยนอน โอ้ยนอนมาหลับ
อยู่ไหนอยู่ อำเภอภูเขียวเนี่ย โยมครูบาอาจารย์มาจากที่พวกก็มีเนี่ยอำเภอภูเขียวหลวงพ่อไปบอกเรียงนี่แหละพี่ หลวงพ่อไปเทศงานหนึ่งโยมมาถามหลวงพ่อ หลวงพ่อขอถามเนี่ยถามว่าอะไรสนุก แต่คุณผมจะว่าเป็นยังไงผมเอาเป็นยังไงสนุก แต่ผู้ชายอายุย่าง เข้าหาที่สามปีนอนไหลตายเบิดพนะเขาผู้ถามอายุย่างเข้าหาที่สาม แต่คุณนี่ตาย ว่าไหนอายุย่างเข้าหาที่สามนอนไหลตายมันมีเราแก่มาหลวงพ่อมีสบายมากสนุก เหตุไหนเจ้าอย่านอนสนุก เอาตอนนั้นตอนนั้นพยายามนอน มันจะใส่เหตุมันอยู่ไหม เจ้าไหนจะว่านอนไหลตายเป็นผู้ใดก็ได้ เหตุไหนหลวงพ่อเจ้าอย่านอน ไม่ได้ไปเสียบเรายังบ่ เศร้าแต่น้องไปเนาะ เพราะฉะนั้นในวันนี้อาตมาภาพมีโอกาสมาชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนาข้อลาดละน้อย หวังว่าเป็นเครื่องเตือนจิตกิจใจแก่ครูบาอาจารย์ญาติโยม พี่น้องสาธุชนทั้งหลายว่าสมควรโดยเวลาท้ายที่สุดนี้ ด้วยอำนาจพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อิเมลากตาปุญญนะ ด้วยอำนาจบุญกุศลคุณงามความดีที่ท่านได้บำเพ็ญมาในคราวนี้ก็ดีคราวก่อนก็ดีจงมารวมกันเป็นตบะเดชะพระปัจจัยอำนวยผลดลบันดาลดวงจิตวิญญาณหลวงปู่เจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์ อาจอาสภามหาเถระจงเพื่อมีส่วนแห่งบุญแห่งสนติเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ญาติโยมทั้งหลายทำได้ในวันนี้ถ้ามีความทุกข์ก็ขอให้พ้นจากความทุกข์แต่มีความสุขแล้วขอจงมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอตั้งกัลยาณจนวยพรให้บรรดาญาติโยมทุกท่านที่โอกาสร่วมงานนี้จงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติที่พัฒนมงคลพิมลผลเพิ่มพูนด้วยลาภยศสรรเสริญจงทุกประการดังอาตมาภาพรับประทานวิสัชนามาก็สมควรโดยเวลาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ
<laughs>